ข้างล่างพ้นปะ ข้างล่างพ้นไหม
พ้นหมดเลย
พ้นแน่เลยเนี่ย
พ้นหลังวัด
ได้บ่
ทางก็จะได้ดึงลง วัด พอ
ทำไมกัน
อะไรนะ
นี่เปล่า
ไม่ได้หรอก
ต้องดึงออกนะ
มันบ่หลม
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นรถ
ครับ
เดี๋ยวจะดึงไป
ล่างดีกว่าวัดลงมา การแก้วมันดีเนาะ
เออ
เอ็มร้อยเนาะ
เออครับครับเออ
เดี๋ยวเสียเรียกเรียบร้อย
เนี่ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ครับผม
แสงว่ามันขับลุกลิฟต์มันจะ
โอ้มันรถใหญ่มันบ่ว่างแหมเลยเดี๋ยวรถหน่อยมา อ๋อ
เนี่ยไม่แพ้กับยมแล้วทีนี้ลงตัวแล้ว ใครเสียเปรียบได้เปรียบ
โยนแรงๆเลยเด้โยนถึงข้างในเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวมีอัดฉีดเดี๋ยวมีอัดฉีด <laughs> ครับ
เดี๋ยว
ค่อยไปเรียงอีกทีหนึ่งก็ได้ได้สัก
หนึ่งสอง
5 ศอก 10 ศอก
แม่นเออเอาไปเลยบ่มีหยังในหันดอก บ่มีหยังเสียหาย
ว่าเป็นแก้มันบ่เป็นหยัง
ครับ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเรียง
ไปถือกระจกกันละ
รถผมเองนี่ละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยจะไปโยนค่อยยังเอาไปขึ้น
ใส่ไม่
<laughs>
เดี๋ยวไปอีกจังน้อยยังไปจัด
ต้องไปซ้อนสองหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวสอน
เอาเป็นลายเหย้าใส่ได้หลายผมว่า
แม่น
ให้มันให้นอนคู่ไหม
ไล่เงาดีกว่าย่อม
แม่นเออ
เอานี่มาก่อนเอานี่มาก่อนเอาตัวเปลี่ยนตอนนั้นเป็นไล่เงาคือกัน
ครับให้มันเป็นลายเหย้ามันนี่ลงล็อกเลย
มันสิลงมันสิเลี้ยงสามได้เยอะแบบ
โอ้นั่นน่ะครับครับแมนแมน
เลยมึงได้
<laughs>
มันพูดอย่างนี้มันพูดได้เอาแรงน้อย
เดี๋ยวไข่มึงเครื่องขวดนี่
เอา
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณหลายๆเนี่ย
มันกัดใส่อะไรต้องลำบากขึ้นมาหรอ
ครับ
เอาขึ้นไปที่ละหาสอบเราไปเคลียร์ไหม
อืม
ตามขึ้นไปไหม
หนึ่งสองสามโอ้ยมัวแต่พูด
เอาไหม
<laughs>
มานี่
โอ้ยอาปากกันเลย
ทีนี้ให้มันไปขึ้นให้มันขึ้นบ้าง
หนึ่งสองสาม
อื
สอบหนึ่งก้อน
ม
อีกเอาไปสูงมันยังไหลไปไงสอบนี่เทิร์นสามได้นี่งามเลย
เลยนะ
เดี๋ยวหา ไปเข้ามาหนึ่งสองสาม
เอาขึ้นอีกย่อมย่อมมาขึ้นฟ้าไทยอีกสองสอบ มันจังไม่ได้เที่ยวลงมาดู
<chuckles>
มา
เออข้างเทินนี่สองสอบ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวดิ
หนึ่งสอง
สูตรมันสูตรต่ำกว่าเก่าบ่ครับนี่สูตรใหม่
สูตรนี้ดั้งเดิมเด้
บ่
สูตรปลูกสูตรนี่28 11 5
บ่
แต่ว่าสูตรที่มันต่ำกว่าเก่านั่นคือสีขาว
ซอยเมด
ปีกายมันเอามาแทนสูตรนี้มันเป็น 18 12 6
อ๋อครับว่าอยู่มัน
สีขาว อันนี้
อันนี้สูตรเก่าดั้งเดิม
เราสูตรบำรุงมันสิเป็นสูตรไอ้24 24 11 5
เอ้ยตัวนั้นจะแม่นบ่มันอีก
โอ้บ่แม่น21 4 21 4 21 สูตรนั้น
อืม แม่นสูตรนั้นแข็งคือกัน
สูตรนั้นมีสองสูตรนี่คนมัก
ครับผมก็มักนี่แหละสูตรนี้สูตรสีขาวน่ะมันอ่อนโพด
อืม สีขาวมันอ่อน 18
ครับมันอ่อน
ไอ้18 12 6
ครับ
อันสูตร24นั่นก็21 21 4 21เนาะ
นี่แหละครับอยู่โรงงาน
ขอกำลังใจวะ